ผลตัวที่ 2 ที่เขาจะดูนะครับ เป็นประสิทธิผลของการผลัดอากาศนะครับ เป็น air change effectiveness นะครับ อันนี้ก็จะ ทำคู่ขนานไปนะครับ กับการนับอนุภาคในแบบตัวแรกนะครับ อันนี้เขาใช้ CO2 นะครับ เป็น tracer gas นะครับ อันนี้เขาจะฉีดพ่นเข้าไปใน supply duct ก็คือฉีดเข้าไปใน ท่อส่งจ่ายนะครับ ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะวัดนะครับ ตามเวลาต่างๆนะตรง return grill นะครับ แล้วก็ที่ตำแหน่งอีกหลายตำแหน่งในห้องนะครับ ในการ ศึกษาครั้งนี้เนี่ยประสิทธิผลของการผลัดอากาศเนี่ยก็คำนวณจากสมการนี้นะครับ นะ ก็ เป็น A ที่ช่อง return นะครับ กับ A ที่ A ในห้องเฉลี่ยนะครับ ตัว A เนี่ยก็คืออายุของอากาศนะครับ ก็เป็นตัวเลข ที่แสดงถึงว่า เวลาที่ใช้ครับ เวลาที่ผ่านไป ที่ลมจ่ายเนี่ย มันเข้ามาอยู่ในตำแหน่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ภายในห้อง แล้วก็ saturate ก็คืออยู่จน อิ่มตัวประมาณนั้นนะอยู่จนสุดของมันนะครับ ถ้าเป็นห้องที่เป็น perfectly mixed นะครับ เป็นห้องที่แบบเป็น well mix อากาศคลุกเคล้ากันทั่วสม่ำเสมอจริงๆ ในยูนิฟอร์มจริงๆ เนี่ย มันก็จะส่งผลให้ ประสิทธิผลของการผลัดอากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เพราะอะไร เพราะว่าลมจ่ายเนี่ย ก็จะไปถึงช่อง return เร็วเท่าที่มันไปยังตำแหน่งอื่นๆของห้อง นะโดยเฉลี่ยแล้วจะเป็นแบบนั้นนะครับ คือถ้าเป็น well mix อะ แปลว่าอากาศที่ส่งจ่ายเข้ามาก็จะวิ่งไป ยังตำแหน่งอื่นๆในห้องนะด้วยเวลาเดียวกันนะด้วยความรวดเร็วเท่ากันนะเพราะมันเป็น well mix ใช่ไหมถ้าเป็น perfectly mix ก็คือนั่นแหละ ลมจ่ายเข้ามาปุ๊บมันวิ่งไปทุกที่ในห้องสม่ำเสมอจริงๆเท่ากันจริงๆ เพราะฉะนั้นอายุของอากาศที่อยู่ในห้อง จนกระทั่งอายุของอากาศมันไปถึงช่อง return อ่ะมันเป็นอายุเดียวกัน มันใช้เวลาเท่ากันนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดค่ามันสูงกว่านี้เนี่ย มันก็สื่อความหมายว่า อากาศที่จะไปถึงช่อง return น่ะ มันอยู่ในห้องนานกว่า อากาศ ทำไมอากาศที่จะวิ่งไปยังช่อง return เนี่ยมันอยู่นานกว่าอากาศที่อยู่ในห้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้า มันอยู่นานกว่าก็แปลว่า มันคล้ายๆมีโอกาสในการเก็บกวาด พวก contaminant น่ะก่อนที่ มันจะไปถึงช่อง ดูดออกนะครับเขาก็เลยบอกว่ามันก็เลยสื่อว่าอากาศในห้องอ่ะอากาศใน breathing zone น่ะ มันสะอาดกว่า นะครับ ตรงนี้รายละเอียด ว่า เวลาวัดความเข้มข้นคือ tracer gas อะ เวลาวัดความเข้มข้นของ CO2 ใน ลมจ่าย กับลมกลับเนี่ย สมมุติถ้า นึกภาพตามนะสมมติเดี๋ยวไปที่ห้องทดลองแล้วกันนะ สมมุติถ้าเราพ่นอากาศที่มี CO2 concentration ค่าหนึ่งซึ่งเรารู้ใช่ไหมเพราะเราเป็นคนพ่นมันเข้ามาเองนะครับ ถ้าเกิดความเข้มข้นนี้เท่ากับความเข้มข้นในห้องและเท่ากับความเข้มข้นที่ถูกดูดออกเนี่ย ก็แปลว่าเป็น well mix ถูกไหม แต่ว่าถ้าพ่นมาแล้วด้วยความเข้มข้นหนึ่งเนี่ย แล้ว ในห้องก็มีความเข้มข้นค่าหนึ่งตอนออกก็มีความเข้มข้นค่าหนึ่ง ถ้าอากาศมันค้างอยู่ในห้องนานเนี่ยกว่าที่มันจะถูกดูดออกไปเนี่ย ความเข้มข้นมันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วอะ เนาะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะแบบเข้มข้นกว่าไหม ใช่ไหมคือถ้ามันค้างอยู่ในห้องนานไอตอนจะออกเนี่ย CO2 มันน่าจะเข้มข้นมากกว่าที่อยู่ในห้องไหม ถูกไหม อารมณ์มันน่าจะประมาณนี้เนาะเวลาไปคำนวณค่า ไอ effectiveness เมื่อกี้อ่ะก็เลยได้สูงกว่าหนึ่งเงี้ยเนาะอารมณ์มันน่าจะประมาณนี้ความรู้สึกน่าจะประมาณนี้เนาะ อ่ะ ไปต่อ โอเคก็เป็นอันจบย่อหน้านี้เนาะ